สวัสดีครับ วันนี้คืบหน้าไปอีกระยะหนึ่งขึ้นเสาครบเก้าต้น
สามเมตรหก สามเมตรหกสิบเจ็ด
กำลังหาระยะ
ตรง ด้านใน <laughs> เป้าหมาย นี่คือเป้าหมาย สิบห้า คล้องมันบ่ เป้าหมายคล้องสิบห้ามันบ่ บาดนี้คล้องอยู่พี่ อันนั้นที่อยู่พี่
ยี่เสกับสร้าง
ไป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  ไปไปไปประกอบ
ไม้ ไม้เสร็จเนี้ยนี่
มัน
เสร็จได้เอาจริงบ่เอาจริงอ่ะ
บ่ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นแบบตัวอย่างมันคือพุ่นมองสีขีด
โอเคโอเค
ค้างไปประกอบนั่งร้าน
อ่า เดี๋ยวรอชมกันต่อนะครับ